เป็นตัว
พี่ทำอะไรพี่
คนติดทาน
ฮะ
ติดทาน
ติดทาน
ชอบพูดแบบนี้
ติดทานทำอะไรอ่ะ
ต้ม
ต้มอะไรนะ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำ น้ำอะไรวะน้ำน้ำไหมเนี่ยไอเนี่ยที่ที่เห็นนี่นะไม่ใช่ว่าจะกินหมูกระทะนะครับ
อ่ะ เนี่ยฝาหม้อหมูกระทะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดไอ้ไอ้บานบานบานยกมาเนี่ยเนี่ย
แอบตำรวจแอบตำรวจ
อันนี้อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ไม่ยกยกมา ยกมาทั้งหมด
แอบตำรวจแอบตำรวจ
นั่นแหละอ่า อันนี้ไม่ใช่ว่าจะพากินหมูกระทะนะครับเอาวางไว้ก่อน
น้ำผักน้ำผัก
นี่เราก็ที่แรกที่แรกว่าจะพากินน้ำกระท่อมนะไอ้น้ำไอ้กินหมูกระทะ
สมุนไพร
ที่ไหนได้เปิดมา เฮียต้มต้มน้ำกระท่อม สูตร สูตรหมอบัน นะฮะนะฮะนะฮะนี่อยู่ที่ กรุงเทพกรีฑานะ
บอกสถานที่ด้วย
นี่เลย
เดี๋ยวพัดลมเป่าอยาก
นี่แหละหมอสูตรหมอเองนะครับ ใครถ้าใครกินแล้วไม่มาแล้วนั่นแหละ เฮ้ยไฟมันประกายไปทั่วเลย
กันนั่นแหละ
อืม
กิน
เอ้ยไอ้ โอ้โห
ตาไม่ดีเด
โอ้ยนึกว่าไอ้เนี่ยนะดอกไม้ไฟแล้วเนี่ย อันนี้ก็คำเตือนนะฮะ ถ้ามีเด็กก็ควร บอกเด็กด้วยนะฮะว่าควรมีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆนะเพราะไฟสามารถที่จะ ลุกลามเป็นเพลิง
ผ่านก็ผ่าน
ไหม้ได้นะครับ ก็นี่มีผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็นะฮะนะฮะ เดี๋ยวพอมันติดเสร็จก็ ยกหม้อใส่เลยเนาะ
ยกหม้อตั้งเลยครับ
ยกหม้อตั้งเลย เดี๋ยวจะ
แก๊สหมดพอดีไง
ตั้งจนกว่าจะหายเหม็นเขียว
ฝนจะตกเลยไม่ได้ไปเตรียมให้แก๊สเพิ่งหมดอ่ะต้ม เมื่อกี้ต้มแล้ว
อืม
ไอ้อยู่ๆแกกลับไปเลยอ่ะแก๊สหมดไงกำลัง
ก็ดีนะข้างล่างเป็นน้ำครับ
ใส่ แต่โป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะอะไร ได้ยินไหม ไม่ใช่ ยังไม่ได้ลงแต่ก็ลง
สูตรหมอบันครับ ที่จริงผมก็ไม่ไม่ไม่กินนะครับ ผมก็เป็น ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบ จริงๆ จิ๊บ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  <laughs> รู้สึกเสียแขก ตาปากซีดเลยมาตอน <laughs> บ่ายๆ <laughs> เรานึกว่าจะเป็นเป็นอะไรวะที่ไหนได้ กินน้ำสมุนไพร
อะไรนะ
อ๋อเขาอยู่ฝั่งนู้นนะพี่เขาอยู่ฝั่งนู้นนะ
ผู้ครับ คนไทย
อืม ให้ดูไฟก่อนนะครับตอนนี้ต้องใช้ไฟแบบร้อนๆเลยใช่ไหม
เปิดไฟตรงนี้
เปิดไฟหน่อยค่ะคุณรัตนา นี่นะครับ ผมมานั่งรอคุณป้ารัตนาตั้งแต่กี่โมงมาบ่ายสองนะ คุณรัตนา จี้ล่าสนาจี้โดยโดยนู่นนานอะไรว่าไปดิ <laughs> บอกเรียกรัตนาวิ่งหลบไปข้างใน <laughs> มาดูป้ารัตนาตอนเป็นสาวนะสวยนะเนี่ยที่อยู่กับหมอปลาเนี่ยคือคนคนละยุคแล้วนะ <laughs> เนี่ยถ้าป้ารัตนาเนี่ยสวยเลย <laughs> มีแอบครับมีแอบ <laughs> ต้มประมาณกี่นาทีเนี่ย
ประมาณ
ก็แล้วแต่ห้า
ห้าสิบห้าสิบนาที
ห้าสิบนาทีก็เกือบชั่วโมงเนาะ
ครับ
ต้มมันห้าสิบนาที ต้มเสร็จก็เททิ้งคลองเลยเลย <laughs> ไหนอะยังไม่ได้เหรอ
ไอ้สองก้อนใหญ่ยังไม่ติดเลย เดี๋ยวเหม็นทาน
อืมโอ้ต้องให้มันไหม้ถ่านให้หมดเลยให้มันแดง ถึงจะใช้ได้เขาบอก เออ กรรมวิธีไม่น่าเขาขายขวดละร้อยเนาะ ขวดลิตรนะขวดละร้อย
อืม
ขวด
คนลิตรครึ่งคนลิตรครึ่ง
เออขวดลิตรครึ่งนะอืมขวดละร้อย ก็จะได้มา อันนี้ผมไม่สนับสนุนนะครับเป็นการถ่ายเป็นการถ่ายเพื่อความบันเทิง เวลากินก็บันเทิงเลยทีนี้อันนี้ตั้งหม้อไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอประมาณห้าสิบนาที เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอน ที่มัน เดือด เฮ้ยทำไมมันโยกงั้นน่ะ
เตาไม่น่าจะเสมอ
เตามันเสมอแต่พื้นมันไม่เสมอ <laughs> อุตส่าห์ดีใจนึกว่าน้องพากินหมูกระทะเหี้ยที่ไหนได้แม่ง <laughs> เออเข้าท่าดีเออหมูกระทะมาวางได้นี่ใช่ไหม
ได้ครับได้ได้
เออ เนี่ยดูน้ำนะเหมือน เหมือน ใบย่านางอ่ะที่เขาไปเขาไปอะไรว่าไป แกงหน่อไม้อ่ะอืม
แกงแกงขี้เหล็กครับอันนี้แกงขี้เหล็ก
เออแกงขี้เหล็กเหมือนแกงขี้เหล็กเลยอะเนี่ยโอเคเดี๋ยวประมาณห้าสิบนาทีเรามาดูกันอีกครับนะว่ามันจะเป็นยังไง ผมไม่เคยลองผมก็จะลองของสูตรหมอบันนะฮะ <laughs> นะฮะนะฮะโอเคเราเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันตอนที่มันเดือดนะฮะนี่หลังจากเราต้มไปห้าสิบนาทีแล้วครับก็ วิธีเนี่ยคือกรองเอาน้ำใช่ไหมพี่ กรองเอาน้ำเพื่อไม่ให้มีกากที่เขาเด็ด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 ออกมา อืม ที่แรกเราก็นึกว่า กินหมูกระทะไว้ฮะ <laughs> บางคนก็ จะทำเองนะ บางคนก็ซื้อเขา แล้วแต่ความสะดวกสบาย เพราะทุกวันนี้มันก็ ถูกต้องตามกฎหมายนะ ไม่ผิดกฎหมาย แต่นี่เขาก็ ใช้เวลาว่างเขาก็มาต้ม อันนั้นต้มอีกเหรอ อ๋อไม่ใช่
นี่มาตรงนี้
อันนี้ อันนี้ก็ได้แล้ว แล้วทำไงต่อพี่ พี่บอกอย่าถามกูมากเดี๋ยวก็ทำให้มึงดู <laughs> นะมาดูเขา ทำต่อนะฮะ อันนี้มันยังร้อนอยู่นะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็ทำให้มันเย็นใช่ไหม ทำมันเย็น เทน้ำใส่หม้อไป โอ้โห ยังร้อน อย่างนี้ต้องโดนแล้วเนี่ย สักแก้วหนึ่ง ยิ่งปวด ปวดหลังแก้กระใส พูดถึงกินไอ้เนี่ย แก้ปวดได้เนาะ คลายเส้นพวกนี้กินเพื่อบรรเทา ก็ยังมีกากของ ใบมันอยู่ ปึ๊บ ปิดไว้ โอ้ หลายขั้นตอนมากเลย มีหน้าเขาขายขวดละร้อยก็ไม่แพงหรอกครับ ลิตรหนึ่งร้อย เอากะละมัง ไม่ใช่ว่าจะมาซักผ้านะเนี่ยกะละมัง <laughs> มาวาง อ๋อ ก็เทน้ำแข็งลงไป เอ๊บ เออ ไม่น่าเขาทำขายขวดละร้อย ขวดละหกสิบบาท ถึงมันก็ กว่าจะได้มามันก็ หลายขั้นตอนเหมือนกันนะ อย่างเราอย่างเขาเนี่ย ถ้าไม่มีเวลาก็ควรจะซื้อกินนะครับ ต้องมาเสียเวลาขนาดนี้ อันนี้เพื่อ จะทำให้มันเย็น
ให้มันเย็นเร็วๆไง
เย็นเร็วๆ เราจะไม่ต้อง เอา
ไม่รีบก็ ปล่อยมันเย็นเองก็ได้
อืม อ๋อ ถ้า อ๋อ นี่คือใส่น้ำแข็งเพื่อมันจะ จะเย็นให้มันเร็ว
เย็นแล้วได้ใส่เย็นได้
เร็วกว่าปกติแต่ถ้าเกิดไม่อยากให้มัน อยาก อยากได้เร็วก็คือปล่อยให้มัน ตามธรรมชาติก็ประมาณสัก อย่างน้อยก็ชั่วโมงสองชั่วโมงอะ แต่นี่เราเจอความเย็นปุ๊บ แล้วก็เอามาแดก เอ้ย เอามารับประทานได้เลยนะ อืม อันนี้กินแบบร้อนๆได้ไหม อันนี้เหมือนแก้วกินสมุนไพรเลยนะเนี่ย เอา หมอบัน มาถือกล้องให้พี่แป๊บนึงเลยพี่จะลองชิมแบบร้อนๆ
ไม่ชิม <laughs> ผม
เออขมอะไรหวานเป็นลมขมเป็น สาวเลยค่ะ ทางนู้นดิ ไปทางนู้นเดี๋ยวใช่ก่อนอ่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะเนี่ยชิมได้เนี่ย
ดูจากกระโปรงเลยไอ้ยไม่เครียดอะไรวะ
นั่นแหละ
บอแมนกระโปรง
กระบวยกระบวย
กระบวยกระบวย
กระบวย โอ้โหเหมือนคน เพิ่งคลอดลูกเลยนะ อู้ร้อนว่ะ
ร้อนดีครับ
พี่เข้ามาอะไรกับพี่ก็ <laughs> พ่วงพ่วงพ่วง อมิตรพุทธ เย็ดแม่ง ขม อุ้ย
ผมสิครับรออะไร
ยิ่งกว่าสะเดาอีกโอ้ ขมปี ขนาดยังร้อนอยู่เลยเนี่ย ยังไม่หมดเลยดูดิเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยตักของเขามาแล้ว ไม่ขมจริง แต่พูดถึงใช้กระบวยตักมาจากร้อนๆมันมากินเงี้ยมันก็เซฟความร้อนได้นะจริงๆมันก็ยัง อุ่นๆแบบ อุ้ยควัน
อืม
ขมจริง อืม
เอาจนหมดเองไหม
เอาจนหมดเลยอะ
ก็ฝากด้วยนะคลิปเนี้ย ผมก็ไม่สนับสนุนให้วัยรุ่น กินจนเกินปริมาณนะกินแต่พอดีนะถึงว่าจะถูกต้องตามกฎหมายก็จริงนะฮะก็ กินเพื่อยานะครับนะฝากด้วยคลิปนี้อย่าลืมนะครับติดตามให้ด้วยจันคณาแฟนเพจนะครับสวัสดีครับ